เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้า ทั้งมงเยากะเลียงหมูซาเพื่อนชาวมงเขามีน้ำใจ เอาแค่หลอกมาให้เสมอ พูดจริงจังทุกครั้งที่เจอ ฟังเสียงเธอช่างน่ารักจริงๆ โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินหอแพง โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอแค่แรง แก่งของเธอจะแดง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม 2558 นะครับอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ ช่วงนี้ครับพี่น้องประชาชนครับที่เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็ทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพื่อเตรียมตัวทำงานในวันจันทร์แต่ก่อนจะกลับครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการเลือกซื้อของฝากของที่ระลึกครับกลับมาฝากเพื่อนสนิทมิตรสหายและก็ญาติพี่น้องครับก็ทำให้บรรยากาศตามร้านจำหน่ายของฝากในจังหวัดต่างๆมีคนไปรอซื้อกันอย่างเนืองแน่นเลยล่ะครับ โดยที่สวนสตรอเบอรี่ครับของพี่น้องเกษตรกรนะครับริมถนนพหลโยธินตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายซึ่งเป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่แหล่งใหญ่ของจังหวัดเชียงรายครับได้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากแวะชมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกและก็เลือกซื้อผลสตรอเบอรี่สดรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากสตรอเบอรี่และต้นสตรอเบอรี่ครับกลับบ้านไปเป็นของฝากของที่ระลึกสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในตำบลโป่งผาถึงวันละ 20,000 ถึง 30,000 บาทเลยล่ะครับ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกครับบรรดานักท่องเที่ยวและประชาชนที่พาครอบครัวมากราบไหว้ขอพรพระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่อำเภอเมืองพิษณุโลกก็ได้แวะซื้อของฝากโดยเฉพาะกล้วยตากกล้วยม้วนกล้วยอบน้ำผึ้งหมี่ซั่วซึ่งเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลกครับก่อนเดินทางกลับก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้ามีกำไรในช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทต่อวันโดยเฉพาะของฝากที่เป็นกล้วยตากครับจะต้องสั่งเพิ่มออเดอร์เพิ่มขึ้นถึงวันละ 3 เท่าตัวเลยครับ ขณะที่บรรยากาศตามร้านของฝากบนถนนศรีนรงค์และถนนพระโลชัยในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับก็มีลูกค้ามาเลือกซื้อของฝากกันเนืองแน่นตลอดทั้งวันโดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารครับอาทิหมูยอไส้กรอกนอมซี่โครงครับแหนมเนืองรวมถึงน้ำพริกรสชาติแบบอีสานโดยเจ้าของร้านขายของฝากรายหนึ่งครับเขาบอกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมียอดขายเพิ่มจากปกติวันละ 50,000 บาทเป็น 1-2 แสนบาทเลยนะครับและที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับก็มีนักท่องเที่ยวและประชาชนมาเลือกซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่องเช่นกันแม้ว่าจะบางตากว่า 2-3 วันที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าคึกคักนะครับเนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่เดินทางกลับในช่วงเย็นและค่ำจึงยังพอมีเวลาไปเลือกซื้อของฝากให้กับญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงอยู่บ้างครับ ช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันบ้างครับพิพิธภัณฑ์สิรินธรครับซึ่งรู้จักกันในนามพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ซึ่งมีความทันสมัยที่สุดในประเทศและก็มีหลุมขุดค้นที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีนี้ครับยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเลยล่ะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีใหม่ภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์สิรินธรภูกุมข้าวอำเภอสหัสขันธ์ครับจังหวัดกาฬสินธุ์พิพิธภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อถึงความทันสมัยด้านบรรพชีวินและความสมบูรณ์ของหลุมขุดค้นซากฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์โซโลพอดคอยาวกินพืชครับกลายเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเลือกที่จะนำพาครอบครัวโดยเฉพาะบุตรหลานตัวน้อยๆครับเข้ามาพักผ่อนเที่ยวชมในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นายนิมิตสอนคลังผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สิรินธรบอกครับว่าในปีนี้พิพิธภัณฑ์ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากกว่าเดิมซึ่งนับตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมเป็นต้นมานะครับมีนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมแล้วกว่า 50,000 คนซึ่งมาจากทุกสารทิศและส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นครอบครัวครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะสนใจถึงความเป็นมาในแหล่งขุดค้นแห่งนี้ครับรวมถึงการจัดนิทรรศการก็ยังถูกแบ่งออกเป็น 8 โซนด้วยกันนะครับซึ่งนับตั้งแต่ประตูทางเข้าได้กล่าวถึงจุดกำเนิดของโลกตลอดจนยุคแห่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโบราณยุคแห่งสัตว์เลื้อยคลานและไดโนเสาร์ไปจนถึงเรื่องราวของต้นตระกูลมนุษย์ครับนักท่องเที่ยวจึงได้ทั้งความรู้และก็ความบันเทิงครับ การขุดค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ในบริเวณนี้นักธรณีวิทยาพบซากไดโนเสาร์จำนวนมากกว่า 700 ชิ้นและถูกเปิดเผยในปี 2537 ครับเป็นฟอสซิลไดโนเสาร์กินพืชต่อมาจึงได้ทำการพัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์สิรินธรและได้ทำการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ 9 ธันวาคม 2551 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดและนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญด้านบรรพชีวินแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยล่ะครับ สำหรับสถานที่ยอดนิยมนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติในพื้นที่ตอนบนของประเทศครับทั้งภาคเหนือและก็ภาคอีสานเพราะว่าที่นั่นครับมีอากาศเย็นสบายรวมถึงมีทัศนียภาพที่สวยงามด้วยล่ะครับ อย่างเช่นที่ดอยผาตั้งครับหมู่ที่ 14 ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายครับซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,635 เมตร อุณหภูมิครับหนาวจัดมากนะครับอยู่ที่ 5-10 องศาเซลเซียสเท่านั้นก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นไปชมความงามของทะเลหมอกในตอนเช้ามองเห็นทิวเขาสลับซับซ้อนซึ่งก็มีทัศนียภาพที่สวยงามนอกจากนี้ยังมีช่องเขาขาดที่อดีตเป็นก้อนหินขนาดใหญ่แยกตัวออกจากกันครับหลังเกิดแผ่นดินแยกตัวเป็นช่องมองลงไปเห็นทิวทัศน์ของสปป.ลาวใกล้กันก็ยังมีผาบ่องประตูสยามซึ่งเป็นหน้าผาขนาดใหญ่เพื่อเดินทางไปยังสปป.ลาวได้อีกด้วย ไปที่นั่นนะครับก็จะได้ชมกับศาลาเก๋งจีนพระพุทธมังคลานุภาพลาภสุขสันติป่าหินยูนานรวมทั้งเนิน102และเนิน103ที่เคยเป็นที่ตั้งบังเกอร์ของทหารไทยและทหารจีนคณะชาติที่ช่วยปกป้องการแพร่อำนาจลัทธิคอมมิวนิสต์จากประเทศในอินโดจีนสู่ไทยในอดีตครับส่วนที่จังหวัดเลยที่ภูทอกครับซึ่งเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่มีชื่อเสียงในพื้นที่อำเภอเชียงคานก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมความงามของทะเลหมอกกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงแก่งคุดคู้และเมืองสานะคามครับของสปป.ลาวได้อย่างชัดเจนท่ามกลางความหนาวเย็นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนอกจากนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงภูเรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงอีกด้วยครับและที่จังหวัดนครราชสีมาก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวเป็นจำนวนมากเช่นกันซึ่งที่นั่นมีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสทำให้สถานประกอบการที่พักโฮมสเตย์และรีสอร์ทภายในอำเภอวังน้ำเขียวที่มีอยู่มากกว่า 400 รายครับมีห้องพักให้บริการมากกว่า 3,000 ห้องมีนักท่องเที่ยวเข้าพักเต็มทุกที่ครับคาดว่าที่นั่นน่าจะมีเงินสะพัดจากการท่องเที่ยวมากกว่า 50 ล้านบาทโดยสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของอำเภอวังน้ำเขียวก็ได้แก่สวนฟอร่าปาร์คครับซึ่งเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากว่ามีไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์กำลังออกดอกสวยงามอวดสายตาประชาชนครับ ในปีใหม่นี้ครับใครที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับหรือว่าอยากจะหาอาชีพใหม่ๆทำเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและก็มีฐานะมั่นคงผมมีหนึ่งทางเลือกมานำเสนอครับโดยเฉพาะกับพี่น้องเกษตรกรจะปลูกพืชอะไรครับที่ขายได้ตลอดทั้งปีและก็มีราคาตัวเลือกหนึ่งนั่นก็คือมะนาวยิ่งเฉพาะถ้าในช่วงหน้าแล้งครับยิ่งขายได้ราคาดีมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานครับ
สวนมะนาวจำนวน 100 ต้น บนพื้นที่เกือบ 1 ไร่ เป็นของนางสาวมณีนุชแก่นแก้ว ผู้จัดการร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม คุณมณีนุชเล่าให้ฟังว่าจบการศึกษาสาขาบริหารรัฐกิจ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ในช่วงที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด มีความคิดว่าอยากมีรายได้มากกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือน และอยากให้พ่อมีงานทำอยู่ที่บ้าน โดยไม่ต้องไปเร่ขายไข่ จึงศึกษาหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต และตัดสินใจนำเงินเก็บสะสม มาลงทุนปลูกมะนาว โดยลงทุนครั้งแรก 65,000 บาท
แรงบันดาลใจก็คือ อยากให้พ่อเนี่ยเลิกทำงานก็คือพ่อต้องขับรถไปขายของต่างจังหวัดนะคะ3-4 วันค่อยได้กลับบ้าน เราก็เลยคิดว่าเราอยากทำอะไรสักอย่างที่ให้พ่อได้มีอาชีพอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลย หา ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตค่ะก็คิดอยู่หลายอย่างแต่มันมีอยู่เว็บหนึ่งที่มีโฆษณา อยู่ข้างๆมันดีดขึ้นมานะคะว่ามะนาวเงินล้าน
สำหรับมะนาวที่ปลูกเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรปลูกในท่อซีเมนต์พร้อมจัดทำระบบน้ำด้วยระบบมินิสปริงเกอร์หลังปลูกได้ประมาณ1ปีในเดือนสิงหาคมก็สามารถเก็บผลขายได้ในราคา7ลูก10บาทแต่พอถึงช่วงหน้าแล้งเดือนมีนาคมถึงเมษายนสามารถขายได้ถึงลูกละ7-10 บาททำให้ขณะนี้มีรายได้ต่อเดือนเฉลี่ย 15,000 บาท นอกจากนี้ยังได้ผลิตต้นพันธุ์ออกจำหน่ายด้วยโดยจำหน่ายต้นละ80 บาทขายดีจนไม่พอกับความต้องการจึงวางแผนจะปลูกอีก150ต้น
พ่อแม่ก็ต่อต้าน พอจะมาบอกท่านว่า แม่จะปลูกมะนาวนะขอที่ตรงนี้ที่เคยปลูกมันสำปะหลังเคยปลูกข้าว ตามฤดูกาลอย่างเงี้ยนะคะ แม่กับพ่อก็โดยเฉพาะพ่อก็ถามว่าจะเป็นไปได้เหรอ จะปลูกกี่ต้นเราก็บอกว่าก็อยากปลูกสักเป็น100ต้นอ่ะพ่อเลยบอกว่าแล้วจะไปขายตรงไหน จะขายได้เหรอ
แม้ว่ามะนาวจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจตลาดยังมีความต้องการสูงแต่เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอกันทรวิชัยให้คำแนะนำว่าควรปลูกพืชชนิดอื่นควบคู่กันไปด้วยเพื่อลดความเสี่ยงหากราคาตกต่ำ
สำหรับมะนาวนะครับถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหรือไม้ที่ทำรายได้ดีนะครับที่สุดอีกพืชหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรในยุคนี้แต่มะนาวก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะมีราคาดีหรือมีรายได้ดีตลอดไปหรืออย่างยั่งยืนเชิญชวนเกษตรกรนะครับให้ทำการเกษตรหลายๆอย่างที่เรียกว่าไร่นาสวนผสมหรือถ้าทำการเกษตรหลายๆอย่างแล้วมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันสามารถนำผลพลอยได้มาเพิ่มผลผลิตภายในฟาร์มที่เรียกว่าเกษตรผสมผสานอย่างนั้นจะดีกว่า
มะนาวยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจและเป็นทางเลือกที่ดีหากเกษตรกรหมั่นศึกษาหาความรู้ทางด้านการตลาดลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตก็จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มชดเชยรายได้ที่หายไปในช่วงที่พืชผลทางการเกษตรอื่นๆมีราคาตกต่ำในขณะนี้ทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน
ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้าครับยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองครับที่มีลูกเด็กเล็กๆในความดูแลครับรอติดตามต่อในช่วงหน้าครับ
ขับรถดีๆ มีคนห่วง ง่วงเมาเราไม่ขับ กลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ปีทองปีเงินส่งสรรเสริญ
แม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่พวกมันอยู่รอบๆตัวเรา และมันกำลังหิว ฆ่าปีศาจที่กำลังดูดพลังของคุณ เอาพลังของพวกมันออกไป คิดก่อนที่คุณจะเสียบปลั๊ก
คสช.ร่วมกับ 1111 ศูนย์บริการประชาชน สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ แจ้งเบาะแส และรับข้อเสนอแนะจากประชาชนได้ 4 ช่องทาง คือ ทางโทรศัพท์สายด่วน 1111 กด 2 โทรฟรี 24 ชั่วโมง ทางไปรษณีย์ที่ตู้ปน 1111 ปน.ทำเนียบรัฐบาล กรุงเทพ 10302 ส่งฟรีไม่ต้องติดสแตมป์ ทางเว็บไซต์ www.1111.go.th และที่จุดบริการประชาชน 1111 ประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของห้องข่าวภูมิภาคนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ ช่วงนี้ครับพี่น้องในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับกำลังเดือดร้อนอย่างหนักหลังมีฝูงช้างป่ากว่า 70 ตัวครับออกมาหากินในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านและยังไม่ยอมกลับขึ้นเขาครับ ฝูงช้างป่าที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นช้างป่าที่ลงมาจากเขาอ่างรือในครับแล้วก็ปักหลักหากินกันอยู่ที่บริเวณพื้นที่บ้านพวารอยต่อหมู่ 9 และหมู่ 1 ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับที่เห็นเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ยังมีช้างที่อยู่ในป่าสวนยางที่มองไม่เห็นจากด้านบนอีกรวมๆแล้วก็ประมาณ 70 ตัวลงมาแล้วก็ไม่ยอมกลับขึ้นเขาครับทำให้ชาวบ้านหวาดผวาไปตามๆกันไม่กล้าที่จะออกมากรีดยางในช่วงเวลากลางคืนแม้ว่าคุณพิทักษ์ยิ่งยงหัวหน้าพิทักษ์ป่าคลองคกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในจะนำเจ้าหน้าที่พร้อมกำลังทหารพรานชุดชรบตำรวจชุมชนและผู้นำท้องถิ่นในหมู่บ้านมาช่วยกันผลักดันฝูงช้างป่าฝูงนี้ให้กลับขึ้นเขาแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จครับเบื้องต้นคาดว่าเหตุที่ทำให้ช้างลงเขามาก็เพราะความแห้งแล้งบนเขาอ่างรือในครับส่งผลให้ช้างเนี่ยต้องอพยพข้ามเขตเข้ามาหากินในพื้นที่ของชาวบ้านเพื่อความอยู่รอดโดยขณะนี้ก็มีรายงานว่าพืชผลทางการเกษตรทั้งไร่มันสำปะหลังยางพารากล้วยและสับปะรดของชาวบ้านได้รับความเสียหายไปแล้วกว่า 50-70 ไร่ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับคุณสามารถลอยฟ้าก็ได้สั่งการให้ท้องถิ่นและอำเภอช่วยกันดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านใน2หมู่บ้านอย่างเต็มที่โดยขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกหรือว่าทำร้ายช้างครับ
ก็อยากจะขอเตือนพี่น้องประชาชนครับอย่าวิตกกังวลอย่าตื่นตระหนกจนเกินกว่าเหตุ2นะเมื่อพบ ช้างฝูงดังกล่าวเนี่ยให้แจ้งนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านขณะนี้เรายังมี ตำรวจบ้านนะครับอปพรนะคอยระวังป้องกันอยู่ สิ่งสำคัญที่อยากจะเตือนคือหนึ่งอย่าจุดประทัดอย่าบีบแตรไล่นะครับซึ่งช้างเขาจะ มีอารมณ์ที่ โหดร้ายแล้วก็จะมาทำร้ายนะฮะรถนะฮะหรือทำร้ายพี่น้องประชาชนได้นะครับก็อยากจะให้แจ้งให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอปพรและตำรวจบ้านนะครับได้เข้าไปดูแลเฝ้าระวังพื้นที่ ที่ช้างเข้ามาในหมู่บ้านตำบลในขณะนี้ครับ
นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนก็ได้มีคำเตือนไปยังชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงให้ใช้ความระมัดระวังในการขับรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับหากเป็นไปได้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทนโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนหากไม่มีความจำเป็นก็ควรพักอาศัยอยู่แต่ในบ้านไปก่อนครับ คุณผู้ชมครับต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ต้องเตือนคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกหรือว่าเด็กเล็กๆวัยกำลังซนอยู่ในความดูแลครับจะต้องพยายามอย่าปล่อยปละละเลยให้วิ่งเล่นห่างหูห่างตานะครับเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้อย่างเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กน้อยวัย7 ขวบชาวดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับเล่นซุกซนมือติดเข้าฟันเฟืองโม่ปูนนะครับจนกระดูกแขนหักหวิดต้องตัดแขนทิ้งแต่ว่าโชคดีครับที่มีคนมาเห็นแล้วก็ช่วยไว้ได้ทันครับ ตำรวจภูธรดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมใจการกุศลราชบุรีพร้อมด้วยแพทย์ประจำตำบลและพระภิกษุครับช่วยกันช่วยเหลือเด็กชายวัย7 ขวบโดยนำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างและเครื่องตัดเหล็กมาทำการตัดหูโม่ปูนนะครับเพื่อนำแขนเด็กออกจากฟันเฟืองเครื่องโม่ปูนขนาดเล็กที่อยู่ในบริเวณสถานที่ก่อสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่ภายในวัดอุบลวรรณารามหมู่ที่3ตำบลศรีสุราษฎร์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับโดยใช้เวลากว่า1ชั่วโมงจึงสามารถนำตัวเด็กออกจากเครื่องโม่ปูนได้ในสภาพที่ต้นแขนขวาหักจากนั้นก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลดำเนินสะดวกโดยแพทย์ได้รักษาบาดแผลอย่างเต็มที่ล่าสุดนะครับน้องคนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วครับจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงเย็นมีตลาดนัดขายสินค้าอยู่บริเวณลานหน้าวัดซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุประมาณ 20 เมตรมีเด็กๆครับซึ่งเป็นลูกๆของพ่อค้าแม่ค้าประมาณ 5-6 คนอายุเนี่ยไล่เลี่ยกันกำลังวิ่งเล่นซ่อนหากันอยู่อย่างสนุกสนานโดยเด็กชายคนดังกล่าวครับด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการได้ไปยกคัทเอาท์ไฟฟ้าทำให้เครื่องโม่ปูนทำงานครับหมุนทำให้มือและก็แขนเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในฟันเฟืองโม่ปูนเป็นเหตุให้กระดูกต้นแขนขวาหักได้รับบาดเจ็บดังกล่าวครับ นี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะครับที่ใครที่มีเด็กเล็กๆในความดูแลก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าเด็กเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแล้วก็ไปเล่นอะไรซุกซนแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้ครับยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกครับกับ 11 เด็ดทั่วไทยครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเริ่มทยอยเดินทางกลับที่สนามบินนานาชาติจังหวัดภูเก็ตหลังหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 ซึ่งมีวันหยุดยาวติดต่อกันถึง 5 วัน โดยผู้ใช้บริการสนามบินเพิ่มขึ้นกว่า30%ทั้งนี้บางสายการบินเช่นการบินไทยนกแอร์สายการบินโคเรียนแอร์ของเกาหลีไชน่าแอร์ไลน์ต้องทำการเพิ่มเที่ยวบินเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการ นอกจากนี้ยังมีสายการบินที่เช่าเหมาลำซึ่งบินตรงมาจากประเทศรัสเซียเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาสั่งเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินถล่มหากเกิดฝนตกหนักหลังกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยพายุซังมีในช่วงวันที่ 4-6 มกราคม 2558 ซึ่งจะทำให้พื้นที่ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งพร้อมแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยในที่ลุ่มต่ำริมน้ำไหลผ่านที่ลาดเชิงเขาบริเวณชายฝั่งทะเลและพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากดินถล่มและคลื่นซัดชายฝั่งรุนแรงให้เตรียมการป้องกันและระมัดระวังอันตรายจากภัยธรรมชาติขณะเดียวกันให้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ช่วยเหลือประชาชนหากเกิดสถานการณ์ขึ้นในพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที นายแพทย์สมานฟูตระกูลผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 จังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยทหารตำรวจและฝ่ายปกครองลงตรวจสถานบันเทิงและร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดราชบุรีพบมีสถานบริการและร้านค้ากระทำผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรณีโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือชักจูงใจให้ผู้อื่นดื่มจำนวน 10 ร้านและพบร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชนอายุไม่ถึง 20 ปีจำนวน 2 ร้านโดยจะส่งเรื่องให้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีดำเนินคดีผู้กระทำความผิดต่อไป
คุณผู้ชมครับกิจกรรมดูเต่าดำน้ำชมปะการังถือเป็นกิจกรรมเสริมนะครับที่ช่วยเติมอรรถรสการพักผ่อนในพื้นที่อ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีให้มีสีสันชวนให้หลงเสน่ห์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดจันทบุรีมากยิ่งขึ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นมีความสวยงามแบบไหนไปติดตามพร้อมกันครับกับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
บ้านคุ้งกระเบน ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี อีกหนึ่งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่เรายังสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของท้องทะเลกว้าง ท้องฟ้าสวย ลายล้อมไปด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ สร้างเสน่ห์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้พบเห็นได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ นอกจากการชื่นชมความสวยงามของอ่าวคุ้งกระเบนแล้ว การออกเดินทางด้วยเรือประมงอีก1 ชั่วโมงครึ่ง เราจะพบกับความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของโลกใต้ผืนน้ำของเกาะมันในและเกาะมันกลางจังหวัดระยอง พื้นที่เชื่อมโยงการท่องเที่ยวทางทะเล ผ่านกิจกรรมดูเต่า ดำน้ำดูปะการัง โครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระราชดำริให้มีการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล เนื่องจากทรงเล็งเห็นว่าเต่าทะเลกำลังเผชิญกับอุปสรรคมากมายในการแพร่ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ ดังนั้นกรมประมงจึงร่วมมือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจัดโครงการดังกล่าวขึ้น บนพื้นที่เกาะมันในจังหวัดระยอง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุและสารอาหารที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเต่าทะเล เกาะมันกลาง พื้นที่ใกล้เคียงกับเกาะมันใน จุดดำน้ำชมความอัศจรรย์ของโลกใต้ท้องทะเล ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และมีสีสันของสัตว์ทะเลมากมายมาแต่งแต้มความสดใส เพิ่มเติมชีวิตชีวาให้กับท้องทะเลแห่งนี้อยู่เสมอ
ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทางกรมทรัพยากรชายฝั่งเนี่ยก็เลี้ยงเต่าเป็นเต่าทะเลนะฮะทั้งอนุบาลนะฮะแล้วก็รักษาด้วยนะครับเราก็จะนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็จะได้ทั้ง ความรู้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับพอได้มาดูเต่าเสร็จก็จะมีกิจกรรมดำน้ำที่เกาะมันกลางนะครับซึ่งอยู่ถัดจากเกาะมันในนะครับก็จะเป็นจุดดำน้ำที่ มีชื่อเสียงนะครับในแถบพื้นที่นี้นะครับก็จะมีปะการังใต้น้ำมีสัตว์โลกใต้ทะเลค่อนข้างที่จะสมบูรณ์จุดหนึ่งของภาคตะวันออกนะครับ
กิจกรรมดูเต่าดำน้ำดูปะการัง กิจกรรมที่ช่วยเพิ่มเติมอรรถรสทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่อ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรี ให้คุณได้มากกว่าการท่องเที่ยวชมธรรมชาติ แต่ยังทำให้เราได้มองเห็นวิถีชีวิตชาวประมง และมองเห็นความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเลที่รอให้คุณเดินทางมาเยือน สงบวงกำปั่นถ่ายภาพ ธัญลักษณ์ปรางจันทร์ NBT จันทบุรี รายงาน
ใครที่ชอบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้นะครับจันทบุรีครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะต้อง list ไว้เลยนะครับว่าจะต้องไปเยือนให้ได้ครับช่วงนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการครับสามารถติดต่อทีมงานของเราครับเข้ามาได้ที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศแห่งความสุขของการท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการส่งท้ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับตอนนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาไอจดาพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ ปีที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดีถมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจ ก็ยังยืน